ก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมเรามาหากระสูบ ออกหมายไกลหน่อยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับผมซึ่งวันนี้พอมาถึงเนี่ย น้ำลดลงไปเยอะมากเลยนะ ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยมาตีเนี่ยน้ำเยอะกว่านี้นะครับผมน้ำน่าจะเกิน จากตรงเนี้ยน่าจะสูงกว่า10 เมตรนะ วันนี้น้ำน้อยมากครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาหากระสูบกันว่า เราจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผมก็วันนี้ผมเอาคัน ที่สั่งมาจาก จีนนะครับผมอันนี้เป็นคัน2ระยะนะครับผมเป็นคัน สามารถใช้ได้ทั้ง5ฟุตแล้วก็6ฟุตนะครับผมวันนี้ผม จะใช้เป็นตัว6ฟุตนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว ยี่ห้อ อันนี้ผมอ่านภาษาจีนไม่ออกมันเป็นเหมือนภาษาจีนนะครับผมแต่เขียนภาษาอังกฤษก็เป็นรุ่น One Piece นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น5ฟุต2นะครับผมก็6ฟุตนะอันนี้ผมใช้6ฟุตเลยเพราะว่าเราอยู่แค่อ่างเก็บน้ำเนี่ยเราต้องใช้ลองต้องการทำระยะนะครับผมอันนี้เป็นคัน4ท่อนนะครับผมเป็นคัน UL นะ เวทที่จะอยู่ประมาณ 1.6 นะครับ แล้วก็เหยื่อเนี่ยจะใช้ได้ประมาณ 1-8 กรัมนะครับผม เนี่ยอันนี้เป็นแบงค์เป็น M-UL นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้จะ ใช้ได้ดีไหมนะครับผมก็ สำหรับ นาๆ ที่ ต้องการใช้คันที่ราคาไม่แพงนะครับผมคันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า อันเนี้ย มันจะใช้งานได้ดีจริงหรือเปล่านะครับผมก็คันนี้500 บาทมีทอนนะครับผม นี่ครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า แม่งมีทุกที่เลยเว้ย เฮ้ยโดน โอ้ยซ้ำเว้ย เมื่อกี้ลืมตั้งเบรก สายไม่ใหญ่ เอ๊ะแต่สู้ดีเว้ยแรงดี โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ นี่
ไปประมาณผมปะ
เรียบร้อยครับผม ได้แล้ว
อุ้ยเล็กกว่าของผมอีก
ไม่ต้องขิงจะขิงทำไมเล่า นี่ครับผม ไซส์ก็อยู่ประมาณสัก3 ขีดนะครับผม อยู่ประมาณนี้ ก็ใช้เป็นป๊อป TTB นะครับผมตัวนี้เป็นป๊อปลายไพ่นะครับ นี่ เมื่อสักครู่นี้ลืมตั้งเบรกนะครับผมกัดทีแรกพอกัดทีแรกเสร็จปุ๊บแล้วตามซ้ำนะครับผม แล้วตอนแรกพอกินเสร็จปุ๊บแล้วเบรกมันหวานนะครับผมมันเลยหลุดแล้วตามซ้ำอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าครับ
ผมรู้ว่าเขาเปิดออเดอร์ไปแล้วนะกระจายอ่ะ แต่เขายังไม่สั่งมาไม่รู้ทำไม เปิดออเดอร์ไปนานแล้วด้วยมีคนตามของมาแล้ว อ้าว
โดนเหรอ โดนแล้วครับผม ตามโดนแล้วเฮ้ยมีไซส์ดิอย่างงี้ มีไซส์แล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นสายเล็ก โมเดลใหม่ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรอ่ะไปพันต้นไม้เหรอ
ติดเหรอ ดึงเลยทั้งนั้น เฮ้ยสายเป็นปมนี่
เออเหมือนเป็นปมอยู่นะ
ใจเย็นใจเย็นทั้งนั้น ปล่อยแม่งเลย ใช่หรือเปล่าอ่ะใช่กระสูบหรือเปล่าดีกว่า
ใช่
ถ้าอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
อัดเลย ติดทุ่นด้วย ติดทุ่น หัวงานหยาบแล้วตอนนี้ พาลากไปติดทุ่นค่อยๆเยอะเลย ถ้าทุ่นถึงก็โอเคอยู่ ระวังย้ายไปสีก็อะไรพอแล้ว ได้แล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าให้ตึงไว้ให้ตึงไว้ เดี๋ยวดูยัง
ไม่มา
อุ้ย ท้ายดีท้ายดีเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยว มีนี่ป่ะ นี่นั่น เดี๋ยว เรียบร้อยวิใส่โลได้เนี่ย โลกว่า
ถ่ายรูปให้หน่อย
ตัวนี้โลกว่าเลยอะ
พี่บอม
ไปไหนวะนี่ไง แน่นอนครับผมนี่ ใจตะปูน
สปูนจีน
<laughs> นี่ครับผมสปูนจีนะดูดิดูไซส์ดิ
โอ้ติดอยู่นิด
อุ้ยโล วิน่าจะมีเกือบโลครึ่งนะ
มีเครื่องชั่งไม่ต้องกลัว
นี่ดู เนี่ยผม
นี่ครับปล่อยลงหน้าดินแล้วก็กอโดนแน่นอน
อ๋อหน้าดินเหรอ
ลงหน้าดิน
แจ๋วว่ะอย่างเงี้ย
โอ้ยอย่างงี้ของไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะได้รอสรุปผลงานทีเดียว
นั่นนี่เกลียดมึงว่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดูป่ะเดี๋ยวเราไปหาต่อดีกว่า
โล2ครับ
โอ้โหไม่ถึง โล 1.26 โล2
ประมาณ 1.2 เพราะเมื่อกี้มันไม่มีค่านี้
อ๋อโอเค
ใช่ครับ
โล2ครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูของเรามั่งดีกว่าเราจะได้ตัวสัก2 โลดีกว่าเราจะได้ไม่ต้องอะไรมาก ขี้เกียจคุย เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องคันดีกว่านะครับผมก็ คันนี้นะ ก็เป็นเวท UL นะครับผม M-UL นะก็ 1-6 นะครับผม คันค่อนข้างตึงไหมสำหรับ 1-6 นะผมว่าไม่ตึงมากนะครับผม แล้วก็ action เนี่ยจะออกช่วงประมาณ ปลายถึงประมาณช่วงนี้ครับผมชื่อแค่ช่วงกลางคัน ก็ action ออกประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้คือผมยังไม่เจอตัวใหญ่นะถ้าเกิดเจอตัวใหญ่ก็น่าจะเห็น action เต็มๆนะ sense คัน sense คันนี่ด้วยราคาขนาดนี้ตัวนี้ sense ค่อนข้างทึบนะครับผมก็คือ ปลากัดเนี่ย ก็คือจะรู้ ก็คือดึงคันไปแล้วอันนี้เราจะมีความรู้สึกแล้วแต่ว่าถ้าเป็น sense คันถึงขนาดแบบตึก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 ที่คันก็คือ sense คันไม่ค่อยมีนะเท่าไหร่นะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ถ้าเกิดเราจะไปตกปลากระสูบเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะไม่ต้องใช้ sense คันสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า พอมันโฉบมันก็ลากไปเลยอันนั้นคือเรารู้สึกได้เลย แต่ถ้าเกิดเรื่อง ราคานะครับผมคุณภาพเนี่ย ด้วยราคาที่500 บาทมีทอนเนี่ยผมคิดว่าคันนี้โอเคนะครับผมแล้วก็สามารถพกพาไปไหนก็สะดวกนะครับเพราะว่ามันเป็นคัน4ท่อน และอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถเลือกสภาพหมายได้ <coughs> ด้วยนะครับผมเช่นสมมุติเนี่ยเรามาตกตามอ่างเก็บน้ำหรือตามเขื่อนหรือตามในแม่น้ำเนี่ยคือเราต้องใช้ การส่งเหยื่อที่ไกลขึ้นนะครับผมเราก็ใช้เป็นตัวนี้ครับผมเชื่อม ประมาณฟุตหนึ่งนะครับผมตัวนี้ประมาณฟุตหนึ่งท่อนนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปพวกตามนครนายกหรือตาม stream ตามหมายที่ว่า ไม่ไกลมากนะครับผมเป็นลำธารอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้แค่ตรงช่วงนี้ครับแล้วก็ต่อเข้าด้ามได้เลย ก็จะอยู่ประมาณที่นี่ขึ้นแล้วก็อยู่ประมาณที่5 ฟุตกว่าๆนะครับโอ้ตีพลาด ใส่ไม่โดนแล้วอย่างเงี้ย ถ้าเป็นกัดแบบนี้ครับผม สันนิษฐานด้วยเลยว่าแค่ตัว2ตัวแค่นั้นแหละ แล้วพวกนี้พอกัดเสร็จแล้วมันจะลงนะครับลงข้างล่างเลย มันจะไม่ค่อยได้เนี่ยเพราะว่าผิวน้ำตอนนี้ แดดนะครับผมแดดจัด ร้อนนะครับผม ก็ แล้ว ผืนน้ำเนี่ยคือมีคลื่นเยอะนะครับผมคือผมก็เลยใช้ป๊อปไม่ได้เหมือนเมื่อเช้านะเมื่อเช้านี้ผิวน้ำยังถือว่าโอเคอยู่นะยังถือว่าเรียบยังไม่มีคลื่นนะเพราะว่าลมช่วงสายๆมาเนี่ยลมค่อนข้างแรงนะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปคันอีกทีนึงนะครับผมตอนจบทริปเลยนะ สำหรับ คัน One Piece นะครับผม เวท วีด L วีด M นะครับผมเวท M ทับ UL นะครับผม เหยื่อก็1 ถึง 8 กรัมนะครับผมเมื่อสักครู่นี้คือผมใช้ เป็นกระดี่ King Frog นะครับผม7 กรัมก็ตีได้นะครับผม เรียบร้อยติดต่อ หลุดนะครับผม โอเค พอดีเมื่อสักครู่นี้ตีกะลงไปที่พื้นเลยแล้วก็เดี๋ยวกอขึ้นนะครับนี่ติด ไปติดน่าจะเป็นพวกหินหรือพวกดินข้างล่าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า คันตัวนี้นะครับผมจะมีผลงานหรือเปล่านะครับผมก็ก่อนอันนี้ก็ได้ไป2ตัวแล้วนะครับผมแล้วก็ปลดออโต้ไปตัว เดี๋ยวเรามาหาไซส์ใหญ่ๆดูบ้างดีกว่า โอเคก็หลังจาก ทานข้าวไปนะครับผมก็ มาลุยกันต่อนะครับผม อีกสัก ชั่วโมง2ชั่วโมงนะเพราะตอนนี้แดดจัดมากครับผมตอนนี้ก็ บ่ายโมงนะ บ่ายโมงตรง ไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อก็ทริปนี้นะครับผมก็มากับน้าตั้มนะครับผมแล้วก็น้าบอมนะครับผม เป็นคนชวนมา อย่างน้อยมาวันนี้ก็ไม่แห้วนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูผลงานเพิ่มเติมดีกว่า ไม่ออกอ๋อ หน่วงปิดไว้ สีหมานด้วยตัวนั้นน่ะ
ตัวไหน
ไอตัวที่ขาด ใส่ต้องให้ตีให้ถึงดินตรงเนี้ย หินเฮ้ย เฮีย
มีโชว์ปะ
เออ
โชคสปูนเนี่ยนะ
โฉบสปูนพี่ไม่โดนเบ็ด คันมัน ปึ๊กลงไปเลย
ใครสนใจมีเป็นกล่อง
กัดสปูน
แต่ต้องปล่อยให้นานเลยอะ
โดนแล้วเหรอ
นี่ไง
นี่ไงมาแล้ว
นี่ไง หิน
ปูนเนี่ย
หิน
ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ หนูขีดสวยเลยอะ โดนแล้วนี่
ปลาผม
ใช่เอาอีกแล้วไปเป็นปลาผมไปซะแล้ว โดนไปแล้วครับผม ใช้สปูน ใส่มา2 ขีด เรียบร้อยโดนแล้วครับผม นี่ เดี๋ยวกดอัดด้วยเปล่าอัดด้วย นี่ครับผม ไซส์ประมาณ2 ขีดนะครับผม นี่กัดสปูนนะ ตีไปแล้วปล่อย ให้จมไปเลยนะครับผม ไป นี่ครับผมสูบขีดนะครับผม สวยงาม จ้ะเดี๋ยวเราปล่อยไปดีกว่า ไปแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปหาตัวที่มันใหญ่กว่านี้ดีกว่านะ ตรงนี้น่าจะมีเยอะดูแล้ว
ผมเหมือนจะเบาไปหน่อย
หืม เฮ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว มันไปสีข้างๆ มาแล้วไซส์น่ารัก นี่ <laughs> ได้อีกแล้ว เฮ้ยโดนอีกแล้วครับผม นี่ เอาเอาเอา
ขอซื้อที่ดินทำเลทอง
ใช้คำว่าขอซื้อเลยอ่ะ
ตีไม่ได้อย่างเขาอีกท้อ
น่ะบังอีก ครับผมโดนแล้วสปูน ไซส์ก็2 ขีดนะครับผมอยู่ประมาณนี้ ไซส์ไม่ใหญ่ครับผม โอเคเดี๋ยวปลดก่อน ปล่อยไป ไปโอเคไปได้ครับผม ไปเดี๋ยวไปหาไซส์ดีกว่า
ศรัทธาไม่เหมือนกัน
<laughs>
อ้าว
อ้าวโดนแล้วครับผมนาตั้ม โดนแล้ว สายน่าจะไล่ๆกัน สายดีปะ
ใช้ไม่มีแต่เน้นถือนาน
ชั่วร้ายจริงเลย
อุ้ยแรงดีจริงอะ คันไม่กระดิกเลย
น่าจะไล่ไล่กันมั้ง สองขีดสามขีด
ประมาณนี้แหละ
โดนนะครับ
โอเค เล็กกว่าเขาหน่อย
อ้าวหลุดแล้วเรียบร้อยปล่อยออโต้ไป
เฮ้ยมีคนถกขางเกงจริงด้วยเนี่ย มาเขื่อนมันต้องแบบนี้มันต้องลุยน้ำหน่อย
ใช่ไหม
แต่พี่เอาเลยนะผมไม่ลุย
ทำไมพูดอย่างนั้น
พี่เกียจไปกลับบ้านไป ทายา เดี๋ยวผื่นแดง
อ๋อน้ำเหรอ
ผมมาแพ้ง่าย
อ๋อ โอเคครับผมก็ทริป อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับผมก็ยังไง ขอปิดไว้เท่านี้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ฝนตกแล้วดูครับผม มามืดเลยนู่น มาเป็นสายเลย กำลังปลากำลังกัดเลยนะครับผมก็เดินมาหมายสุดท้ายเนี่ยก็อยู่แถวตรง ปากทาง ประตูนะครับผมสถานีระบายน้ำนะ ก็กัดเรื่อยๆเลยนะครับผมมันก็มีโฉบด้วยแล้วก็ที่ได้ไปก็ประมาณ2ตัวนะครับผมจากจุดตรงนี้นะก็วันนี้ก็ได้ไปพอสมควรนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ปล่อยหมดแล้วนะก็มีน้าตั้มที่ว่าได้เยอะหน่อยนะครับผม ได้ไม่เยอะแต่ได้ตัวใหญ่ นะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เท่านี้นะครับผมแล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมเราจะไปตกปลาอะไรนะ ก็ยังไงรบกวนติดตามด้วยนะครับ โอเคครับผม วันนี้สวัสดีครับ